สวัสดีค่ะ วันนี้วิวจะมาแกะแท่งไฟแล้วก็กระเป๋าแท่งไฟของซึงยอนนั่นเองปิดด้านนี้ดีกว่า ก็มองไม่เห็นหรอกอ๋อเห็น มันจะตั้งได้ไหมได้อยู่สะท้อนด้วย ทีแรกตั้งใจว่าแบบเดี๋ยวฉันจะย้อมสีผมเป็นสีฟ้าก่อนแล้วก็ใส่ที่คาดผมสีส้มเนอะได้ดูแบบเป็นซึงยอนสุดๆจะได้มารีวิวแท่งไฟกับกระเป๋าแท่งไฟสักทีคือจริงๆแล้วอ่ะได้มาหลายวันแล้วแหละ แต่ก็รอเลิกในการย้อมผมอยู่พอย้อมปุ๊บ เอ้ยมันไม่เหมือนกับที่คุยไว้นี่นา วิวก็จะมารีวิวทั้งสีผมอย่างนี้ไปเลยเนาะในที่สุดซึงยอนก็มีแท่งไฟแล้วเย้ แท่งไฟแบบ official เลยแบบว่าเป็นสามมิติเลย อันนี้ก็คือแท่งไฟ ซึ่งมีกระเป๋าแท่งไฟมาด้วย แล้วก็สั่งซื้อมาด้วยจริงๆแล้วอ่ะแท่งไฟอ่ะผลิตเสร็จประมาณตั้งแต่แบบเดือนปลายเดือนพฤษภาคมแล้ว แต่ว่ากระเป๋าอ่ะมันจะผลิตเสร็จประมาณปลายเดือนมิถุนายน แต่พอเรากดสั่งคู่กันไปอย่างเงี้ย มันก็จะต้องแท่งไฟอ่ะ มันก็ต้องรอส่งพร้อมกับกระเป๋าแท่งไฟไงก็เลยรอนานนิดนึง ซึ่งชาวบ้านเขาก็ได้กันไปหมดแล้วแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้เริ่มดูกันที่ detail กล่องก่อน นี่ก็เป็นโลโก้ข้างๆอาจจะมี detail ความเป็นแบบใบปาล์มใบมะพร้าวอะไรอย่างงี้ ใบปาล์มก็พอเนาะ ด้วย เป็นแบบ มีความเป็นแบบซึงยอนสุดๆอ่ะ นี่ มันมีโลโก้มีลายแบบเห็นปะวะ เนี่ย ลายโลโก้ของแฟนคลับด้วย ซึ่งมากไปกว่านั้นก็คือ ตัวตรงกลางอะมันเปลี่ยนได้ เดี๋ยววิวเปลี่ยนให้ดู มันอยู่ข้างในอะ <laughs> มันอยู่ข้างในเดี๋ยวล้วงก่อนแป๊บนึง มีอะไรไหมไม่มีแล้วหรือนี่ ใครอาจจะหาไม่เจอนะคะ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้เนาะ หยิบออกมา หมดเร็ว ซึ่งมากไปกว่านั้น ก็คือ สั่งแท่งไฟหรือว่ากระเป๋าแท่งไฟก็จะมี special card ให้ด้วย ซึ่งการ์ดอ่ะก็จะไม่เหมือนกัน คือที่แรกวิวจำไม่ได้แหละ คือมันนานแล้วไง เอาไว้ข้างบนแล้วกันเนาะ นี่อย่างนี้แล้วกัน คืออันนี้เป็นการ์ดสำหรับคนที่สั่งซื้อแท่งไฟมี2รูป นี่ เป็นรูปแบบสมัยแบบละอ่อนจ้า รูปก็แตกแบบ 144p ไปเลยจ้า แต่น่ารัก คือชอบนะ ชอบความเป็นรูปเก่าแหละ แต่ว่ารูปใหม่ก็ ถ่ายบ้างก็ได้นะ เราอะ <laughs> อยู่เยี่ยวหัวแล้วคือแบบโพลูกหมา โพน้องหมา โพเด็กเล็กตลอด ฉันแทบจะเป็นมัมหมี่ซึงยอนอยู่แล้ว ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นโฮโลแกรมสำหรับคนที่สั่งกระเป๋าแท่งไฟ ซึ่งฉันจำไม่ได้ว่ามันมีแค่รูปเดียวหรอ มันมีแค่อันเดียวอะหรือยังไง หรือว่าเป็นความผิดพลาดอะไรไหม ยังไง นี่โฮโลแกรม ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไร แต่อันนี้ข้างหลังมันเป็นลายอย่างนี้ สวยดีเหมือนกับอะไรนะ ของซึงยอนอีกอันนึงอะตอนนั้นสั่งมารอบไหนจำไม่ได้แล้วอะน่าจะคอนเสิร์ตหรือเปล่า หรือไม่ใช่วะ โหนานมากแล้วอะจำไม่ได้ละ พอมันเป็นออนไลน์หมดฉันก็เริ่มงงว่าสั่งตอนไหนอะไรยังไงได้หรือยังยังไม่ได้ อันนี้เป็นสายคล้องนะคะ woodz อย่างนี้ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนเป็นโลโก้ woodz แล้ว woodz เปลี่ยนตรงไหนก็คือเปลี่ยนตรงกลางตรงนี้เลย มันจะมีให้เปลี่ยน เดี๋ยวฉันต้องแกะออกมาก่อนเนาะ นี่มีความ detail แบบต้นปาล์มมาแกคิดดูดี อันนี้ข้างในอ่ะสามารถเข้าไปได้แล้วก็มีต้นมะพร้าวต้นปาล์มอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ นี่ข้างในเป็นตัวโลโก้อุจิ ส่วนอันนี้เป็นโลโก้ moodz จ้ะ สามารถเปลี่ยนได้ ก็คือจริงๆมันต้องหมุนปะหรือไม่ต้องหมุน โอ้ มันจะแข็งนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วง มันไม่พังมั้ง เนี่ยมันจะพังตรงนี้แหละ ขอดูหน่อยสิข้างในเป็นอะไร อ๋อ ก็เป็นแผงวงจรไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเอากลับเข้าที่เดิมแล้วมันไม่อยู่ตรงกลางขึ้นมาทำไงอะ เอ้ยลูกแม่ คือนับวันแบบ แท่งไฟก็ต้องมีดีเทลอะเนาะ เฮ้ยลูกเอ้ย แล้วก็ครอบกลับไปเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้มันจะแอบติดต้นปาล์มนิดนึง กลางไหม ไม่กลางเลยอะผมว่าจะกลางเลย มันจะลงไหมคะมันไม่มีที่ล็อกอะเดี๋ยวมันจะลงเองโอ้ยก็ลูกแม่ฉันว่าฉันวางตรงกลางไงใช่ไหม เดี๋ยว ที่อยู่ฝั่งไหน เอาออกได้คือเอาเข้าไม่ได้อีกเลยนั่นเองเฮ้ยได้แล้วที่รัก อุ้ย นี่ เป็นไงน่ารักกุบกิ๊บอ่ะ จริงๆเวลาถอดออกมามันจะมีล็อกแง่งๆตรงเนี้ยข้างๆกับขอบอะกับตรงเนี้ย เราก็แค่เอาให้มันเข้าล็อกเดียวกัน ก็จะสามารถทำให้มันไม่ดิ้นหลุดไปไหนได้ เนี่ยมันก็จะล็อกอย่างนี้แหละ ไปไหนไม่ได้ แล้วก็เพิ่มก็คือเพิ่มเติมคือ detail น้ำมันจะแบบไม่เท่ากันอะน้ำทะเลอะเป็นคลื่นๆเนี่ยเฮ้ยเขาคิดมาแล้วแค่บ้าบอดีจริง แล้วก็ครอบมันลงไป เมื่อกี้คือพยายามปิดอยู่ประมาณ2รอบละ เบี้ยวเบี้ยวทั้ง2รอบ โอ้ตายชีวิตนี่ กลางแล้วที่รัก นี่นะ อันนี้คือ trick ในการเปิดปิดนะจ๊ะ อาจจะต้องแข็งใจนิดนึง แต่ว่าก็ยังไงก็ระมัดระวังในการเอาเข้าออกเนาะ ส่วนสีที่ครอบอะข้างล่างจะเป็นแบบสีแบบน้ำเงินเข้ม แล้วข้างบนค่อนข้างจะแบบเป็นฟุ้งๆสีแบบขาวขึ้นอะไรเงี้ย สวยงาม เดี๋ยววิวจะเปิดไฟในที่มืดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ใส่ถ่านก็จะอยู่ตรงกลางนั่นแหละปกติ นี่หมุนออกมาเลย เป็นถ่าน AA 3ก้อนปกติแหละใช่ไหมดูซิ ใช่แหละ คือเวลาใส่อะมันไม่ได้อยู่ด้านเดียวกันทุกด้านนะ เหมือนกันแหละ เหมือนกันทุกแท่งไฟ ก็ต้องดูให้ดี ถ้าแบบบางทีแบบ เอ้ยทำไมมันเปิดไม่ติดจริงๆ เราอาจจะแบบใส่ผิดด้านอะไรเงี้ย ก็ลองดูให้ดีก่อน ต้องกด ได้เลยไหม ไหนวะ เอ ย น่ารักเชียร์ มี pattern อะไรบ้าง อันนี้กระพริบช้ากระพริบเร็ว นี่ slow ไหมเอาปิดเลยเหรอ ปิดเลยก็ได้ ส่วนอันนี้ก็คือห้อยยังมีที่สายคล้องอยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็มีวิธีการใช้ด้วย อันนี้ มีภาษา อุยโยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้บอกวิธีแกะให้ตัว เปลี่ยนตัว อันนี้ก็มีภาษาเกาหลี อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น แค่นี้จ้ะ 4 ภาษา ก็เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะ แต่ถามถึงภาษาไทยมันไม่เคยมีหรอก ไม่ว่าจะค่ายไหน มันไม่เคยมีหรอกภาษาไทยจริงๆ เราเป็นคนอินเตอร์เนาะ เราอ่านภาษาอังกฤษก็ได้แล้ว เหรอ คือเมื่อก่อนอะรีวิวแท่งไฟบ่อยมาก แล้วแบบ ก็จะมีแบบคนเข้ามาถามเราอะบางคำถามคือแบบตอบยากมากจริงๆอะบางคำถามคือแทบจะเป็นช่างไฟฟ้าอยู่แล้ว คือบางทีมันไม่รู้ระบบเราอะไม่รู้ระบบข้างในหรอกเราก็รู้แค่สิ่งที่แบบวิธีการใช้บอกมาหรือว่าสิ่งที่แบบเหมือนแบบเป็นกันทุกๆแท่งไฟแล้วก็อธิบายได้แค่แบบอะไรที่มันแบบเห็นแค่ภายนอกอะไรแค่นั้นเองอะคือบางคนถามว่าแบบถ้ามันเปิดไม่ติดทำยังไงดีคะซ่อมที่ไหนหรือว่าแบบ เรื่องระบบไฟคือวิวไม่รู้นะวิวไม่รู้จริงๆคือเป็นแค่แบบคนรีวิวแท่งไฟอะไม่รู้ว่าแบบตอนสร้างมามันสร้างมายังไงมันทำอะไรยังไงบ้างอะ บางทีก็ต้องขอโทษจริงๆคือก็อยากจะช่วยทุกคนแต่ว่าบางคำถามมัน ตอบยากมากอะไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆนี่ก็ห้อยไปอย่างนี้เลยนี่ วิติด นี่สวยงามตามท้องเรื่อง เรามาดูที่กระเป๋าแท่งไฟกันบ้างดีกว่าอันนี้ ห่อมาเป็นอย่างนี้เลยนะไม่ได้มีกล่องอะไรเป็นพิเศษ อย่างนี้เลย เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน ก็คือถ้าฉีกก็คือตรงเนี้ยซีลเนี้ยก็จะขาดไม่ใช่ซีลป้าย แต่ป้ายดูลอกเคลอะมากเลยนะนี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยสีขาวๆอย่างนี้เลยข้างในที่เป็นเสียงก็น่าจะเป็นสายมั้งก็จะมีโลโก้ตรงนี้ด้วยเป็นอุจิ เป็นโลโก้ปกติ น้ำเงินแบบน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเข้ากับซึงยอนจริง 1 2 3เชียบก็เป็นโทนขาวน้ำเงินเนาะ อันนี้ก็จะโอ้กลิ่นแบบกลิ่นอันเนี้ยตัวเนื้ออันเนี้ย อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะแบบไว้ใส่ฐานเนาะใส่แท่งไฟก็จะมีหลุมตามอันนี้เลย ใส่ไปจ้า ปึ๊บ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  อย่างนี้สายก็เก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ ข้างๆอย่างนี้ลงล็อกพอดีเป๊ะสวยงาม อันนี้ก็ใส่อย่างอื่นอะไรก็ได้ขนนกขนน้ำไม่ได้เนาะใหญ่ไปใหญ่ไปอันนี้เป็นสายคล้องมา เรามาคล้องกันดีกว่า ก็จะมีโลโก้อย่างนี้ด้วย ก็เป็นโทนสีน้ำเงินขาวตามที่บอกไป แกะยังไงเอ่ย แชวบแชวบก็พับสายได้อย่างนี้นะจ๊ะ แต่สายดูเข้มกว่าสีกล่องนิดนึงอะ ก็ใส่ตรงนี้ไปเลย ให้ห้อยไปเลย ห้อยอยู่ เดี๋ยวไว้จะสะพายให้ดูนะ นี่สวยงาม อัพ สบายมาก นี่เป็นคอนเสิร์ตสวยๆ แต่ว่าคอนเสิร์ตสดเมื่อไหร่ล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแท่งไฟตอนอยู่ในที่มืดกันดีกว่าว่าสวยงามมากน้อยขนาดไหนเนาะ สำหรับ vlog นี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้ว vlog หน้าวิวจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย